สวัสดีครับ พวกผมจะมานำเสนอวงจร Low Pass Filter นะครับ ผมนายตติกรดำรงไทย และนายสุภวัฒน์ เปรมไทยสงฆ์นะครับ ครับ ในส่วนของการออกแบบวงจร Low Pass Filter นะครับ เราเลือกความถี่ Cut Off ที่ 800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ มี Input และ Output Impedance 50 โอห์มนะครับ วงจรทางซ้ายเป็นวงจร Low Pass Filter ทั่วไปนะครับ ส่วนทางขวาเป็นวงจรที่เรากำหนดสร้างขึ้นมาเองนะครับ สูตรก็คือ Omega C เท่ากับ 5.0265 คูณ 10 กำลัง 9 เรเดียนนะครับ นี่คือในส่วนของการคำนวณ หาค่าอุปกรณ์ของวงจร Low Pass Filter นะครับ ทางซ้ายมือนะครับ เป็นตารางนะเลือกค่านะครับ เราจะเลือกค่าไว้ที่ n นะครับ n 4ทางขวาเป็นสูตรนะครับ L1 เท่ากับ 7.614 นาโนเฮนรี่นะครับ L2 เท่ากับ 18.38 นาโนเฮนรี่นะครับ C1 เท่ากับ 7.352 พิโกฟารัด C2 เท่ากับ 3.045 พิโกฟารัดนะครับ และนี่คือผลของการ simulate นะครับ M1 นะครับ ก็คือจุด set point นะครับ 800.1 เมกะเฮิรตซ์นะครับ และในส่วนนี้ก็คือวงจรกรองความถี่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ
ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการคำนวณหาค่า lambda นะครับ lambda 1เราจะคำนวณออกมาได้คือ 16.14 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน lambda 2เราคำนวณออกมาได้เท่ากับ 12 มิลลิเมตรนะครับ lambda 3นะครับเราคำนวณออกมาได้ 39.624 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน lambda 4ของเราคำนวณออกมาได้เท่ากับ 5.062 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นผลการ simulate นะครับจากวงจรที่เราออกแบบไปนะครับ ก็จะได้M1 นะครับ อย่างที่เห็นจะมีจุดตัดอยู่ที่ 900 เมกะเฮิรตซ์นะครับ และขั้นตอนต่อมาจะเป็นการ ออกแบบวงจรกรองความถี่ต่ำนะครับ ด้วยโครงสร้าง microstrip line นะครับ บนแผ่น PCB นะครับ และ เราจะทำการทดลอง S11 นะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ กราฟก็จะมีจุดตัดอยู่ที่ 600.07 เมกะเฮิรตซ์นะครับ และค่าของเรากำหนดไว้ก็คือ 800.06 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็จะมีการ คลาดเคลื่อนของ กราฟประมาณหนึ่งนะครับ และต่อมาจะเป็นผลการทดลองของ S21 นะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือจะเป็นจุดที่1นะครับ ก็จะเป็นจุด cut off ของเรานะครับ ก็จะเป็น มีค่าอยู่ที่ 600.07 เมกะเฮิรตซ์นะครับ และ มีการสูญเสียอยู่ที่ลบ5.6239 เดซิเบลนะครับ และในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น โครงสร้าง Microstrip Line นะครับบนแผ่น PCB ครับของ ตัวชิ้นงานของเรานะครับ ก็ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ